สวัสดีค่ะอิสานบ้านสาวเฉิ่มค่ะพี่น้อง
ครับสวัสดีเบ้าดำครับ
พาพี่น้องนะคะมากินข้าวกินน้ำกินข้าวแลงบัดเนี่ยค่ะฝนกระตกแห้งแห้งค่ะพากันออกไปยกสะดองยกสะดุ้งอยู่เด้ค่ะแต่ว่า ฝนไล่ก้อนเนาะเธอเนาะ
ฝนตกฝนตก
ฝนไล่ก้อนเสริมกันเลยตกใจกันเลยฟ้าวมาเพราะว่ายันฟ้ากระแม่นอีหลีเด้อค่ะเพราะตะหวดอัน ประตูทางเข้าเท่านั้นล่ะเออมันเลยพี่น้องจังว่าเพิ่นกับคุ้มของเสริมอยู่เด้พูดถึงน่ะกับนายผู้ดำเว้ากันน่ะย้ำได้กันเลยเนาะมันเป็นเรื่องบังเอิญเด้พี่น้องอีหลี มาค่ะมากินข้าวกินน้ำน้ำกันเด้อค่ะ มาค่ะมาเดี๋ยวพี่น้องมากินข้าวกินน้ำค่ะมื้อนี้เฮาก็สิมีนี่เนาะค่ะทอดปากเป็ดเด้อพี่น้องทอดปากเป็ดจานบักใหญ่เลยค่ะแล้วก็นึ่งปลาชุดผัก แจ่วปลาแดกเนาะค่ะต้มยำตีนไก่ค่ะ มาเด้อพี่น้องมากินข้าวน้ำกันค่ะบ่ายจังหน่อยกัน
อืม จับเลยเหรอ
เนี่ย ปลาแดกบ่ บอกกันว่าสิไปอันนั้นก็ล่ะ ไปไต่อีป่วยพี่น้องฝนตก ทันฟ้าบ่เหลื่อมไปได้เยอะ อืมอืม อืม
อยากไปโทษจับ
อืม อืม มีอะไรฮะ นอคาไม่ได้กินโดนละ อยากกินนอคาค่ะ พ่อกับแม่กินอะไรเด้อค่ะกับหลาน หลานกับติดฝนเมื่อปะเนี่ย ใครเนี่ยไหนเมื่อวานเสร็จแล้วบุญอ่ะ อืม
อืม
ผักบุ้งน้าเขาค่ะเก็บอยู่หลังบ้านนี่แหละ มันหนึ่งไปเปื่อยแซ่บแซ่บ อืม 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 มื้อนี้บ่พี่น้อง แซ่บเนาะ
แซ่บเนอะ
ไม่ต้องห่อกรอบก็นี่หรอ
หืม
ลาบเป็ด ย่านมันใหม่วะ
อืม บ่ใช่น้ำมันไหลน้ำมันไหลมันแพง
<laughs>
ปกติใส่ขวดมันก็จะกรอบดี
อืมน้ำมันแพงหลาย
น้ำมันแพง มันน้ำมันรถน้ำมันนั่นทอดก็แพง
นึกว่าแต่น้ำมันลดขึ้นเนาะบ่แม่นเด้อพี่น้อง
นั่นแหละเพิ่นก็เอารถจริงๆนะ
ระแวงซะกับแก้ เมื่อใดมึงไม่ออกตั้งแต่ค่ะเพิ่นมักมา เสริมบ่ได้ย่านเด้
ตกใจ
แล้วก็เพิ่นเต้นมาแซงตกใจ มึงดู
อืม
เต็มไปหมดอีหลี จังว่าหมู่จังว่าหยังเขาเพิ่นบ่กล้ามาอืมหาสาวเสริมหั่นล่ะอืมหมู่พวกน่ะ เพิ่นย้านกับแก้ สมัยมันอยู่ใหม่ๆก็สิวางห้าหกเลยเนาะ เพิ่นก็เป็นครอบครัวคือเก่านั่นแหละพี่น้อง คันสิฆ่าสิเอาเพิ่นหนีจากก็ก็ย้านอันอุ้ย พรากลูกพรากเต้ากันเอง
อืม มีไหมเนี่ยมีคนน่ะ เดี๋ยว
อืมอืมอืม ไม่ขอเลขเรื่อง
น่ะ
พ่อกับแม่ฉันเคยถือ ซื้อสามเจ็ดห้าปีนั้น สามบาทไม่เลยตัวไปเลยยัง ออกมาสามเจ็ดห้าเลย
เนี่ย เด็กมา
ซื้อหมดอันหกสิบกว่าบาท
เพื่อนซื้อเพื่อนซื้อบ่
พ่อกับแม่ฉันจะซื้อยังไงสักน้อยๆเยอะ สมัยตะกี้เนาะพี่น้องเนาะสาวเสริมยุคปสี่ปห้านี่แหละ นางสงบ้านสาวเสริมน่ะล่างสงเนี่ยค่ะ ปีนั้นร่างทรงหลายหลาย ร่างทรงมาเข้าในบ้านสาวเสริมเนี่ยหลาย เกือบสามสิบสี่สิบคน หมายถึงที่เป็นร่างทรงอ่ะ อัน องค์ไหนที่ลงไม่ไหมเนี่ย ให้เลขแม่น เพิ่นก็เล่นเลขหุ้นกันเนาะพี่น้อง เลขหุ้น มันเป็นเลขหุ้นเด้ อืมอืมอืม อืม
หนัง
กบ
ไม่เป็น ห่วย
<laughs> กบสิมาหาก่อยเบิ่งเด้อเพิ่นเบิ่งแหมงล่ะ คาบคันแหมงมายุดโปตีนเฮาก็ คาบกลับแล้วเด้อ
ครับครับเลย
อืมรวยละ
โอ้ฉันใช่หรอ
อืม บัดนี้นี่ ลักเงินแม่ส่วนสิฮอดสิบสองบาทตะกี้น่ะ
คือเด็กเลยป่ะ
ซื้อเลข
เฮ้ยบอกเลย
พันหนึ่งก็ได้ห้าร้อยแม่นบ่ล่ะบนล่าง แม่ให้มาซื้อก็ แพงไปซื้อเลขน้ำเพิ่น
อืม
อืม
ถึงจะเที่ยวปะ
เดี๋ยวจะจังไหนกับร้องจะมาร้องเทื่อสองเทื่อนี่ล่ะ ให้มาถือเลขยังมา
ถึง ถึงกี่ป่ะ
อืม คันเอาถึงสิเพิ่นกะใส่ขายให้กันบัดเนี่ยค่ะแม่นๆนะเฮ้ยเบิ่งขายละสาวขายละสี่สิบบาทเต็มเฮือน
ส่งไม่เนี่ยบ่
อืมของไปของมันเองแล้วเพิ่นจะเอาเงินมาได้เมื่อไหร่จนก็ผ่านสามมื้อจังซี้นะสามมื้อไปน่ะค่อยอันได้เอาเงินน่ะแม่ล่างน่ะ
ให้ทั้งมือมันได้มือเดียววะ
ให้หกมื้อแล้วเลขหุ้น
สามมือป่ะ
แต่ว่ายังบ่มีคือจั่งซุมื้อนี้เนาะมันยังบ่ได้มีแบบว่าอิหยังก็เขาเอิ้นน่ะสิบคู่สาวคู่หรืออิหยังจั่งซี้นะ
อืมอืมลูกออกอีกแล้วมั้งลูกมันนี่
อืมมันยังพันได้มีสิบคู่สาวคู่มันก็แค่มีบนล่างมีตัวเดียวเลยก็เป็นอืมก็เป็นเลขสี่ตัวเนาะแม่นบ่นั่นล่ะมันจะแต่งขันหาแล้วก็เอาเงินใส่สำหรับคนที่ถูกเลขมาน่ะที่ไปขอน่ะเต็มเฮือนนะห้องเฮือนใหญ่ๆน่ะพี่น้องย้ายไปเต็มเฮือนไผถูกหลายเพิ่นก็ใส่ร้อยหนึ่งปีนั้นกุมารลง
มือมือละเทือป่ะสงอ่ะ
อืมกายเศร้าแลงเศร้าแลงบ่แม่นเรื่องเลขเพิ่นก็สงเพราะว่าเพิ่นมีความรู้สึกว่าเทพอะเพิ่นอยากมา
อืม
เท่าซุมื้อนี้ก็ยังมีอยู่เด้อค่ะคนที่ว่าเพิ่นปฏิบัติมาน่ะก็ยังมีแต่ว่าเพิ่นบ่ขอเลขกันซื่อๆเดี๋ยวไปใส่ก็มีแต่กับแก้พี่น้องหลายกระดอกกระเดื้อเนาะ
เนี่ยประสงค์เนี่ย <coughs> เรียนไปเบิ่งกันเนี่ย <coughs> ที่สอนให้ฟัง
ก็เป็นแบบนั้นล่ะ ตีเอา เปิดเฮ็ดมือจังสันล้ำไป ตีเอา
บ่เคยเห็นใช่เนาะเคยกันแล้ว ถ้าเจอก็ถึง
ทำไมเห็นอันนี้ล่ะ ดวงการซื้อเลขบ่มีเด้อพี่น้อง บอกเลย ซื้อเลขบ่ถือกับเชื่อ ที่ทำมา
ไป
หมาก็เฮาแท้
หาพี่น้องจับ
อยู่นานน้ำกันสองคน อืม อืม เอาเหมือนเป็นติ๊บแล้วมัน กินข้าวดีนี่เนาะพี่น้องเนาะ มือหนึ่งมือหนึ่งกินข้าวสองข้า มา เอาที่จริงแล้วเขาก็กินข้าวตามมัน คือทุกคนกินน่ะเนาะ เพื่อนนั่นกินไม่ได้ท้ายทำซื้อพี่น้อง <laughs> บางมือเขาเองกินหน่อยก็เพิ่นสั่ง มือละคาบ กับพอเขาเคยกิน ขณะอดแน่มันกัน หมอมาหลับเนี่ยเมื่อคืน อืม เอาละอิ่มแบบแล้ว ปลาแดกก็แซ่บพี่น้อง เพราะมันปลาแดกฟักแล้วค่ะ
เดี๋ยวจำ
ตำปลาแดก
ครับ
อืม นั่นละค่ะบัดนี้อิ่มเลยเด้อพี่น้อง สำหรับคลิปนี้นะค่ะก็ฝากไว้ส่ำนี้แหละเด้อค่ะฝากเป็นกำลังใจฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เสริมและก็ในหุ่นดำนำเด้อค่ะพาพี่น้องมากินข้าวกินน้ำมื้อนี้กะเสียงดังดีบ่ค่ะหมอลำบ้านสาวเฉิ่ม เสียงกบเสียงเขียดเนาะค่ะพี่น้องจังน้อยการ กบออกค่ะเด็กๆค่ะดังดีดีค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้แหละเด้อค่ะสวัสดีค่ะ สาวเฉิ่มฮักพี่น้องเด้อค่ะ